Hi ทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆคนครับผม เข้าสู่ อากับ <laughs> กูเปิดคลิปรวนเลย เข้าสู่ part ที่ห้ากันแล้วนะครับผม เย้อาถรรพ์สำหรับอ่าช่องเราที่ไม่สามารถเล่นได้ถึง part ที่ห้าตอนนี้ก็สามารถมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีความคิดที่ว่าจะลงไปเอาขน beefalo นะ เพื่อที่ว่าจะเอาขนมันเนี่ยมาใช้ในการทำอานขี่มัน เออ เพราะว่าหนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังวัวหนังอะไรสารพัดอย่างนี่เราก็มีหมดแล้วนะ ก็คือไม่มีแค่ หนังหนังหนังเอ้ยขน beefalo เออ ต้องลงไปตัดอีก ไป เดี๋ยวเราลงไปตัดขน beefalo กัน คือตอนนี้ก็เรียกได้ว่าของกับอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยก็ครบ อ่าก็มีบ้าง ไม่ได้ถึงกับ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ว่าโดนเจ้าเจคอบนี่ถล่มไป part ที่สี่นะ หรือ part ที่เท่าไหร่เอา part ที่สามเออ แต่ว่าผมไม่ได้อัดไว้ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริง ๆ นะครับ ไป เฮ้ย แล้วกบมันตีอะไรวะนะ อ๋อ กบมันตีกับผึ้ง ไป แล้วตอนนี้บอกเลยว่าหญ้าเรานี่เยอะมากแอบไม่ใช่หนึ่งอันอันนี้นะ ก็คือนี่สี่สิบอัน แล้วก็มีเก็บในหีบอีก เพราะว่าเรานี่เตรียมพร้อมนะครับผมไม่ใช่ว่าจะขี่แม่งวันแรกสองวันแรกนะ part นี้ก็บอกเลยว่าอะไรหลาย ๆ อย่างนี่พร้อมแล้วที่จะขี่มัน แล้วก็เอามันนี่มาใช้ขี่ ถึงจะช้าไปหน่อย แต่ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปเนาะผมบอกแล้วว่าการเล่นของผมนี่ผมเล่นโดยการยึดถือวิถีแห่ง slow life บิเกลเรามันไปตีวัวอย่างนั้นวะน่ะโอ้โห จบละ จริง ๆ วัวตีบิเกลไปเลย ไม่ใช่ความผิดกูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่านว่าคือขณะที่เจ้า beefalo ตื่นอ๋อ คือในความหมายก็คือ เรายังไม่สามารถโกนขนมันในตอนนี้ได้นะครับ เพราะมันอาจที่จะมาทำร้ายเราได้นั่นเอง <laughs> คือมันอาจจะโมโหแล้วก็มาไล่ขวิดเราอะเหมือนที่เราเคยทำอะนั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราจะรอให้มันกลางคืนก่อนนะ เราค่อยมาโกนขนมันแล้วกัน โอเคปะ พึบพึบพึบเหมือนว่าตอนนี้จะมืดแล้วนะครับผม งัวหน่อย งัวหน่อยคือบ่นอนวะบักงัวหน่อยคือบ่นอน ฮะ เดี๋ยวเราจะแอบตัดขน beefalo กันนะครับ เดี๋ยว เคลียร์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 ของก่อน โอเค อย่า อย่าขวิดกู เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกสักตัวหนึ่งเผื่อไม่พอ เผื่อมาได้ใช้ทำอย่างอื่นด้วยไง งัวหน่อยคือบ่นอนวะฮะ บักลาคือบ่นอนนำเขาวะฮะ บักงัวหน่อย แล้วมึงโดดดิ้งกระโดดกระเดวไปมาเลย โอเคครับคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเรากลับบ้านไปทำอานมันดีกว่า แล้วเราจะลงมาจับ Beefalo กัน วู้ฮู้ ในที่สุดฉันก็จะได้ขี่ Beefalo แล้วสินะ หลังจากที่รอมานานสำหรับซีรีส์ของวินดี้นะครับผม เราก็จะได้ขี่ Beefalo กันแล้ว เดี๋ยวเก็บเบอร์รี่มาใช้ในการทำอาหารกัน อ่า พุ่มหญ้านะครับผม หรือก็คือต้น เอ้ย ไม่ใช่พุ่มหญ้า ต้นเบอร์รี่นะครับผม ที่เห็นว่าเวลาเก็บแล้วมันจะเหี่ยวอย่างนี้ก็เพราะว่า อ่า มันจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะ เราต้องเอาปุ๋ยอ่ะ มาใส่ตลอด ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เลยอาจจะยุ่งหยอกยุ่งยากนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ทนเอา อาจจะสงสัยนะครับผมว่าเวลานั้นผมไม่ค่อยพาเชสเตอร์ไปไหนนะ นั่นก็คือกูรำคาญแหละ <laughs> ไปมันก็ตีแต่เชสเตอร์ผมนะ จะตัวไหนๆผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ต้องพาเชสเตอร์ไป จบ ไอ้ขนตรงเนี้ยมันเอามาจากไหนวะคุณผู้ชม ไอ้ขนที่เป็นเหมือนแบบไอเนี้ยผมจะเอามาใช้ในการทำแปรงผัดขนให้ Beefalo นะ เออ คือไม่รู้ไงว่ามันเอามาจากไหน อุ๊ยหิวแล้ว ถ้าใครรู้ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ จริงๆ อันนี้ไม่รู้เลย แล้วก็อีกอย่างที่ผมอยากจะถามก็คือ ถ้าเกิด Beefalo เราขี่มันจนเชื่อง แล้วเราสามารถที่จะ เอามันเข้าไปไว้ในฟาร์มตุ่นแล้วก็วางให้มันอยู่ในนั้นได้ปะ ฮะ อันนี้คือไม่รู้เลย ไม่รู้เชี่ยอะไรเลย อ่ะ เอาไป ตามมานี่ ตามมานี่ ถ้าจะกินก็ตามมานะ อืม เอาไปกินซะ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่มันถึงจะอิ่มนะ แต่เขาว่าถ้าเกิดเราให้ไอ้ พายอ่ะ หรือก็คือคล้ายๆแก้วมังกรมันจะทำให้ค่าความหิวของ Beefalo นี่เต็มง่ายมาก กิ่งไม้มันไม่กินเลยนะ บักฮานี่เรื่องมากจริงๆ แล้วหญ้าอยู่ทั้ง map มึงไม่กินวะ มึงรอกูเก็บให้เหรอ มึงนี่มันช่างขี้อ้อนจริงๆนะ แล้วกูแบบป้อนไปก็บ่นไป เฮ้ย กินเข้าไป มึงกินขนตัวเองเข้าไปเลยไหมฮะ กินขี้ตัวเองเข้าไปด้วยด้วย อืม กินเข้าไป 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 ให้อีกสักสิบอันค่อยใส่อานให้มันนะครับ โอเค เยี่ยม ดูดีนะนี่นายก็ดูดีเหมือนกันนะนี่อ่าโอเค ขี่ได้ยัง โอเค ขี่ได้แป๊บหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินก่อน อืม ถ้าเกิดไม่อยากโดนดีดออกจากหลัง Beefalo นะครับ ให้คุณผู้ชมนี่กดลงก่อนนะ ไอ้ walk to ไอ้นี่ walk to ดีกว่า ต้องกดลงนะครับ ก่อนที่ Beefalo นี่มันจะดีดเราลง
Okay.
ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ในภาคของ Don't Starve ภาคนี้ มันจะมีค่าความเชื่องหรือเปล่า แล้วก็คือ อ่า ไม่รู้ว่าเลี้ยงไปนานนี่มันจะสามารถ ขี่ได้นานจริงหรือเปล่า หรือว่ามันก็ขี่ได้นี้ตั้งแต่ตอนแรกที่จับเลย คือไม่รู้ส้นตีนกับไม่รู้เชี่ยอะไรเลยนะ เอาจริง ไปกัน เจ้า Beefalo เดี๋ยวเราจะไปสะสมค่าอะไรต่อมีอะไรให้มันกันนะ คืออยากตีกบมากเลยอะ Beefalo กูจะได้โหดๆด้วยไง แต่ว่าเอามันมาใช้ในการวิ่งอะไรก็ได้นะ อุ้ยเก็บของได้ด้วย แจ๋ว เดี๋ยวมันจะดีดเราลงแล้ว นั่นไง นั่นไง มันจะดีดเราลงนะตะกี้ แต่เราว่าเรานี่ลงก่อน ลงทันก่อน อุ้ย เหมือนว่ามันจะอิ่มแล้วใช่ปะ ตอนนี้ ใช่เนี่ย ปกติมันจะอ้าปากขอเรากินนะครับ อย่าไปให้มันเยอะนะครับผม ถ้าเกิดเราให้มันกินเยอะนี่ มันจะกลายเป็น Beefalo อ้วนเตี้ยนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไปเลยไปเลยไปเลยวู้ถ้าเกิดถือคาถา walking cane มันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นไหมวะ เฮ้ย วิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงๆนะเนี่ยทำเล่นไป พอถือคาถา walking cane แล้วมันวิ่งไวขึ้นด้วย อุ้ย กูโดนดีด กูโดนดีด เดี๋ยวไอ้กบเชี่ย Beefalo มึงไม่ช่วยพ่อมึงเลยเหรอ โอ้แล้วกูไปเก็บส้นตีนอะไรอยู่วะเนี่ย แล้วกบมึงวิ่งไวชิบหายเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกบมึงใจเย็นกบคือมึงจะฆ่ากูให้ได้ว่างั้นเถอะ โอ้ my god Beefalo ช่วยพ่อด้วยลูก ไอ้กบเชียนี่มันจะฆ่าพ่อมึงแล้วนะไอ้หามงเอ้ยโอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย นี่นะครับคาถา walking cane จริงๆนะ เวลาถือแล้วมันทำให้วิ่งไวเลยถ้ายิ่งบนวิ่งบนถนนนะ โอ้โห กูนึกว่ารถแข่ง <laughs> โอ้ my god นี่มันช่างดีจริงๆเลยเนี่ย โคตรมีประโยชน์คาถา walking cane นี่มันดีจริงๆเลยนะ อุ้ยดีดกูลงอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ดีดลงก็ขึ้นใหม่ แค่นั้นครับ จบ อุ้ยกบกบขากบขอกบ ขอเก็บหน่อยแล้วกัน โอเค เก็บได้ด้วย แรม ถึงจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลก็เถอะ วู้เราสามารถขี่เฮ้ยตีหางข่าวหน่อยลูก อืมอืมอืมมึงควยเลยล่ะควยเลยล่ะ โอเค มากลับมาใช้ Beefalo ในการสู้ต่อ เราจะฝึกให้ Beefalo ของเรานี่ เป็นอาชายอดนักสู้นะครับผม มึงมาสิ มึงมาสิ เฮ้ย โคตรโหด บอกเลยว่าโคตรโหด <laughs> Beefalo ตอนนี้ตามันนี่เห็นแบบนี้นี่ก็แสดงว่ามันดุนะครับผม นี่เฮ้ย Beefalo อย่าเพิ่งนอนกลับบ้านกันก่อนลูก นอนกลับบ้านก่อนนี่ตามันนะครับผม ลักษณะนิสัยนี่มันจะมีอยู่ด้วยกันสี่ลักษณะครับผมก็คือลักษณะปกติ ลักษณะอ้วนเตี้ยก็คือเราให้อาหารมันกินเยอะเกินไป แล้วลักษณะอีกอย่างหนึ่งแบบนี้ก็คือ อ่าเป็นลักษณะของความโกรธเกรี้ยวนะครับผมก็คือถ้าเกิดเราให้มันไปบวกอะไรบ่อยๆนี่ จะทำให้ Beefalo ของเรานี่ค่อนข้างจะเป็น Beefalo ที่ก้าวร้าวนะ คือก้าวไปตรงไหนก็ร้าวตรงนั้น <laughs> ตลกละ มาครับคุณผู้ชมสำหรับเช้านี้เราก็จะไปสำรวจตามที่เราบอกเหมือนกันแต่ผมขออนุญาตให้อาหารลูกผมก่อนนะอุ๊ย มึงจะเก็บบ้าอะไรล่ะ มานี่มานี่ แม้ว่าเราจะมีร่มนะครับแต่บอกเลยว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ค่อยจะช่วยกันเราเท่าไหร่นะจากฝนนะครับอุ้ยเราไม่ได้ใส่หมวกนี่ว่าเออพอใส่หมวกเรารู้สึกว่ามันกันเราขึ้นเยอะ กูนี่ช่างไม่รู้เรื่องไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย โอเครู้สึกเหมือนว่ามันจะอิ่มแล้วนะดูครับ part อ่าซีรีส์ที่เราเคยขี่ Beefalo นะต้องเรียกได้ว่านี่ให้แบบ ปั๊บแป๊บให้ก็คือหิวอีกปั๊บแป๊บให้หิวอีกแต่อันนี้ก็คือให้แล้ว เลิกหิวเลย ไปครับเดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจที่ที่ผมบอกกันไม่ได้สิต้องถือกระทา walking cane นะแต่ว่าถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเรานี่ถือกระทา walking cane นี่มันจะทำให้ค่าความชื้นของเรานี่มันเยอะนะครับ ดังนั้นถือร่มแหละดีแล้ว <laughs> ถือร่มเถอะจริงๆไม่ติงนาง ค่อนข้างที่จะไกลนะจริงๆนะ ไกลจริงๆนะที่ที่เราจะสำรวจออกสำรวจแต่ละที่เนี่ย มันเลยจึงสำคัญนะครับอุ้ยกบเต็มไปหมดเลยอะ ตีแม่งเลยดีไหมเนี่ยฮะแต่กลัวมันตกจาก Beefalo ก่อนไงไม่ใช่อะไรหรอก ขี่ห่างจากพวกกบก่อนนะครับ เฮ้ยเราสามารถกดลงตอนที่กำลังโดนดีดได้ด้วยนี่หว่า เป็นอะไรที่ดี เหมือนกันนะเนี่ย อะไรนะ Beefalo ตะกี้มึงอ้าปากเลยฮะแป๊บเดียวมึงก็หิวอีกแล้วเหรอทำไมเองช่างเป็นควายที่หิวง่ายจังวะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกไอ้เมล็ดต้นพืชนะครับผมแล้วเป็นผลไอ้แก้วมังกรนี่จะทำให้มันไม่ค่อยหิวนะ
Okay.
โอเคฝนหยุดแล้วนะครับผมเราสามารถใช้คาถา walking cane ได้แล้วบอกเลยว่าโอ้โหดูความเร็วของมันครับแล้วยิ่งถนนอีก <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งโคตรไวไม่ได้สิต้องตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางยาว คุณผู้ชมดูนะครับคุณผู้ชมครับและต่อจากนี้ไปอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ทันจะโชว์เลยมึงดีดกูลงแล้ว คุณผู้ชมครับและต่อจากนี้ไปก็คือการออกตัวของรถแข่งครับผมโอ้โหไปแล้วครับจังหวะนี้การแข่งวิ่งควายครับผมแม่งเร็วชิบหายเลยแล้วดูหน้าของน้อนครับผมกูต้องไปก่อนกูต้องไปให้ถึงแม่งพากูมาทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบบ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 ึบเดี๋ยวเก็บน้ำแข็งตรงนี้อีกดีกว่านิดนึงอุ้ยแต่กบเต็มเลยว่ะ แล้วกบตามด้วย ขอลงก่อนแล้วกันเดี๋ยวขึ้นขี่ใหม่ครับ โอ้มันไม่ตี Beefalo นะมันจะตีเด็กกูไอ้กบเชี่ย จะตามไปทุกแห่งจะที่ไหนก็ไปกับฉันเสมอ ข้ามน้ำข้ามทะเลกว่าที่ใด จะไกลหรือใกล้สักแค่ไหน ไม่เคยห่างเกินห่านห่าน เฮ้ย เราก็ได้ลงมาสำรวจตรงที่ว่าเรายังไม่ได้ลงมานะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นตรงเปล่าๆว่างๆนะ ก็คือไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า คือ แล้วกูจะคืออะไรพร่ำเพรื่อจังเนี่ย อุ๊ยโดนดีดลงอีกแล้วอะ โดนดีดลงอีกแล้วอะ Beefalo นายหิวอีกแล้วเหรอ ตาเดียว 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 เจอนกตาเดียวอะอยากสู้อะจริงๆนะสองตัว Beefalo กูไหวปะเนี่ย ตัวเดียวไหวอยู่นะ อุ้ยเยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไปแล้ว มาดิ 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 ฮัลโหล มาดิ มาดิ please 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 มาดิ นี่ มาดิ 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 เอาดิ มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ ฮึมึงคิดว่า Beefalo ลูกกูนี่ มันสู้ไม่เป็นหรือยังไงวะ เฮ้ย บอกเลยครับว่า อุ๊ย โดนดีดลง โอเค ได้เนื้อชิ้นใหญ่มาก็ถือว่าดีนะ อ่ะ เอารางวัลไปลูก สู้ได้เก่งมาก จริงๆ ผมไม่ ไอความที่เราไม่รู้ว่าเลือดของ Beefalo มันเหลือเท่าไหร่อะ มันเลย อ่า มันเลยกะยากเว้ย จริงๆ อยากจะให้มันสู้ต่ออยู่นะ แต่ไม่รู้ไงว่าเลือดมันเหลือ มากน้อยหรือเหลือสักเท่าไหร่นะ <laughs> คุณผู้ชมครับ ผมพามันมาสู้กับตาเดียวนะ คือผมนี่กำลังเจอ step จุกมันๆเลยอ่ะ โดยการขี่ Beefalo แล้วก็ถือกระทา walking cane เราสามารถตีตาเดียวได้ถึงสองครั้งแล้วก็จุกหลบจุกหลบอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมไม่เห็นเว้ยว่าเลือดมันเหลือเท่าไหร่อ่ะ มันโดนตาเดียวอ่ะ ตีไปประมาณสามทีนะคุณผู้ชม ตายเลยอ่ะ โอ้ my god Beefalo ลูกรักกู แม่มเอ้ยเพิ่งจับมาไม่เท่าไหร่เอง ชีวิต ชิบหายเอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิ เออแม้มันจะเป็นเวลาสั้นๆ แต่มันก็มีความหมายนะเดี๋ยวกูจับตัวใหม่แล้วกัน ไม่รู้นะว่าต้องให้กี่อันอะ อืม เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหิวเลยวะ ใช่ปะ อุ้ยมันไม่ยอมให้ใส่เว้ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเพิ่งให้นะเพิ่งให้ไม่เท่าไหร่มันจะสลัดออกเลยเว้ย เห็นบ้าตะเกีย กองไฟก็พอนะลูก โอเค เหมือนว่าจะอิ่มแล้ว ใส่อาร์เลยครับ โอเคเราได้ Beefalo ตัวใหม่แล้วยาฮู Move on จากตัวเก่าโคตรไว การ move on นี้มันคืออะไรกันครับ คุณผู้ชมนะ บอกผมที โห หญ้ากับตัวตุ่นเยอะมากเลยครับ โอเค คุณผู้ชม ผมคิดว่าถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะจับตัวตุ่นที่อยู่แถวนี้นะ กลับไปปล่อยไว้ในบ้านของผม น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน เนาะ จะไปปล่อยไว้สักสามสี่ตัวเวลานั่นเนื้อมันจะได้มีในการทำกับข้าวแล้วก็เอาไว้กินด้วยไง โอเคครับคุณผู้ชม ถ้ายังไงก็ไว้มาติดตามกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วย ไว้มาติดตามกันใหม่ครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย